ระหว่างนี้ค่ะมีข่าวด่วนมาค่ะ คุณผู้ชมเป็นข่าวความเคลื่อนไหวจากสหราชอาณาจักรนะคะ ตอนนี้ประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะว่า ลิซ ทรัสส์ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรคนใหม่ตรงตามโพลเป๊ะเลยค่ะ หมายความว่าเธอเป็นนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรที่เป็นสุภาพสตรีเป็นคนที่สามในประวัติศาสตร์นะคะ คนแรกก็คือ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ คนที่สองก็คือ เทเรซา เมย์ และคนที่สามคือ ลิซ ทรัสส์ ค่ะ ซึ่งคะแนนเสียงนะคะของเธออยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เสียง เอาชนะ ริชี ซูนักนะคะ ไปที่ได้คะแนนเสียง หกหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า เสียงค่ะ โดยคะแนนเสียงเหล่านี้มาจากสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมทั่วประเทศสหราชอาณาจักรที่มีคะแนนโหวตเลยนะคะ เธอเนี่ยได้รับเลือกจากสมาชิก ของพรรคอนุรักษ์นิยมทั่วประเทศให้เป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่ ซึ่งหมายความว่ามันเป็นตำแหน่งที่มาควบกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้พรรคอนุรักษ์นิยมหรือว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟของอังกฤษเนี่ยได้เป็นรัฐบาลอยู่ หมายความว่าถ้าใครเป็นหัวหน้าปุ๊บ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีปั๊บก็ Official แล้วนะคะ ซึ่งประวัติของเธอตามที่เราได้อ่านไปก่อนหน้านี้นะคะ เธอเนี่ยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ แล้วก็ทำงานในหลากหลายรัฐบาลนะคะ ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ ล่าสุดเลยก็คือเธอเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะคะ ในช่วงที่เธอดำรงตำแหน่งเนี่ย เธอก็มาที่ไทยด้วยค่ะ แล้วก็มาพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนาะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ และก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นรัฐมนตรีค่ะ ประจำกระทรวงเพื่อความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ก็เป็นที่จับตาดูค่ะ เพราะว่าเป็นสุภาพสตรีก็จริง แต่ว่านโยบายหรือว่าแนวทางในทางต่างประเทศต่างๆ เท่าที่มีการประกาศมาเนี่ย ก็เรียกได้ว่า เอ่อ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าแข็งกร้าวนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นท่าทีที่ไม่รู้สิ เอ่อ สหราชอาณาจักร คนสหราชอาณาจักรหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นท่าทีที่เหมาะสมนะคะ ในยุคที่การต่างประเทศเนี่ยมีทั้งวิกฤตรัสเซียยูเครน แล้วก็มีเรื่องของจีนเข้ามาเนี่ยนะคะ ซึ่ง เอ่อ ประชาชนก็อาจจะคาดหวังให้รัฐบาลเนี่ย มีท่าทีอะไรบางอย่างนะคะกับ เอ่อ ขั้วใหม่นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ คุณลิซ ทรัสส์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศแล้วก็เป็นผู้หญิงก็จริงนะคะ แต่ว่านโยบายเธอเนี่ยแข็งกร้าว เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าแข็งกร้าวมากเลยนะคะ โดยเฉพาะพอเธอขึ้นมาเนี่ยนะคะ เธอก็มีท่าทีที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ กับวิกฤตการณ์รัสเซียยูเครน แล้วก็เรื่องของท่าทีของจีนในเวทีโลกค่ะ ทำให้คุณริชี สุนักเนี่ยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวหลุดออกมาค่ะว่าเหมือนสื่อจีนเนี่ยประโคมข่าวว่าถ้าต้องเลือกระหว่างสองคนนี้ ทางการจีนจะชอบริชี สุนักมากกว่านะคะ ทำให้ตัวของคุณริชี สุนักเนี่ยงานเข้าเลย แล้วก็ต้องออกมาประกาศจุดยืนที่มีต่อจีนในเวทีโลกตามๆกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ซึ่งมาดูประวัติของเธอกันนิดนึงนะคะ คุณลิซ ทรัสส์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เคยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอื่นมาก่อนด้วยนะคะ ก็คือเคยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสตรีและความเท่าเทียมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็เคยร่วมงานมาแล้วหลายรัฐบาล ตั้งแต่ยุคอดีตนายกรัฐมนตรีเดวิดแคมรอน นางเทเรซาเมย์ จนมาถึงบอริสจอนสันค่ะ และครั้งนี้เธอก็ให้สัญญาว่าจะออกมาตรการจัดการปัญหาค่าพลังงานพุ่งทันที รวมถึงจัดการขั้นเด็ดขาดกับวิกฤตเงินเฟ้อและปัญหาค่าครองชีพ หากเธอได้นั่งเก้าอี้นายกค่ะ เรื่องของสหราชอาณาจักรเนี่ยคือคนจับตามานานมากแล้วค่ะ เพราะว่าในช่วงกลางปีที่ผ่านมา บอริส จอนสัน นายกรัฐมนตรี ต้องเรียกว่านายกรัฐมนตรีรักษาการใช่ไหมคะ ของสหราชอาณาจักร ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคค่ะ ซึ่งระบบการเมืองของอังกฤษเนี่ยนะคะ ถ้าพรรคไหนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ หมายความว่าหัวหน้าพรรคของพรรคนั้นเนี่ยจะได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปโดยปริยายค่ะ เพราะฉะนั้นการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคของบอริส จอนสันเนี่ยหมายความว่าเขาก็จะหลุดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปด้วยค่ะ ย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะ ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา บอริส จอนสันก็จัดการแถลงข่าวขึ้น แล้วก็ยืนยันว่าจะลงจากตำแหน่งตามที่มีข่าวลือออกมาในช่วงนั้นนะคะ หลังจากที่โดนกดดันหนักเข้า ซึ่งตัวบอริส จอนสันเนี่ยเริ่มต้นการแถลงว่า ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเจตจำนงของสสในพรรคคอนเซอร์เวทีฟต้องการให้มีหัวหน้าพรรคคนใหม่และนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งขั้นตอนของการสรรหาก็ควรที่จะเริ่มต้นทันทีในตอนที่เขาแถลงในตอนนั้นเนี่ยนะคะ และเขาก็บอกเหตุผลที่พยายามอย่างมากในช่วงนั้น เพื่อที่จะไปต่อที่จะเป็นต่อที่ไม่ยอมออกสักทีในตอนนั้นเนี่ย บอริส จอนสันบอกว่าไม่ใช่เพราะเขาเห็นแต่ตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าเขาเอาตัวเองเป็นหลัก อยากทำก็ทำอย่างนี้เนี่ยนะคะ แต่บอริส จอนสันบอกว่าเพราะเขารู้สึกว่างานของเขาหน้าที่ของเขาและภาระของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สัญญาเอาไว้กับประชาชนเมื่อครั้งที่ได้รับเลือกเข้ามาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งในช่วงท้ายตอนนั้นนะคะ อดีตนายกจอนสันก็กล่าวขอบคุณครอบครัวและทีมงานในหลายภาคส่วน พร้อมกับทิ้งท้ายว่าผมอยากให้ทุกคนรับรู้ว่าผมเสียใจขนาดไหนที่ต้องออกจากงานที่ดีที่สุดในโลกค่ะอันนั้นก็เป็นถ้อยแถลงของเอ่อ นายกรัฐมนตรีรักษาการในตอนนี้นะคะ ของสหราชอาณาจักรในตอนที่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการค่ะ จากอังกฤษนะคะ ไปดูสหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะ มีเขาเรียกว่าเป็นสงครามน้ำลายใช่ไหมคะ ระหว่างอดีตประธานาธิบดีกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะคะ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ ประกาศเดือดเลยค่ะ ซัดว่าโจไบเดนเป็นศัตรูของชาติค่ะ คุณผู้ชม การปรากฏตัวครั้งล่าสุดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แซบซ่าอีกแล้วค่ะ ผู้ชายคนนี้ปรากฏตัวทีไรเป็นพาดหัวข่าวตลอดเลยนะคะ เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ในงานชุมนุมปราศัยที่เมืองวิลส์แบร์รัส เพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาหลายประเด็นนะคะ ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์กล่าวโต้สุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่ขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เนี่ย โดยชี้ว่าทรัมป์และกลุ่มผู้สนับสนุนอุดมการณ์ที่เขาโฆษณาไว้ก็คือ Make America Great Again หรือว่า เอ็ม เอ จี เอ เนี่ย ถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยของสหรัฐ ไบเดนเคยแถลงไว้เช่นนั้นค่ะ ซึ่งทรัมป์ก็หยิบเอาคำแถลงของไบเดนมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แล้วก็โต้กลับไป ทรัมป์ประณามว่าสุนทรพจน์ดังกล่าวเป็นคำพูดที่เลวร้าย สร้างความแตกแยกและเต็มไปด้วยความเกลียดชังมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วทรัมป์ก็บอกว่าไบเดนเนี่ยเป็นศัตรูของชาติ คุณต้องการรู้ความจริงใช่ไหม พูดกับคนที่มาดูทรัมป์ปราศัยนะคะ ถามว่าคนดูเนี่ยอยากรู้ความจริงใช่ไหม ความจริงก็คือศัตรูของชาติ ก็คือไบเดนนั่นแหละ พร้อมระบุด้วยค่ะว่าภัยที่แท้จริงต่อประชาธิปไตยมาจากฝ่ายซ้าย ไม่ใช่ฝ่ายขวาค่ะ นอกจากนี้ทรัมป์ยังแสดงความไม่พอใจต่อกรณีที่บ้านพักของเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง เอฟ บี ไอ เข้าตรวจค้นโดยไม่แจ้งล่วงหน้าเมื่อ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งคาดกันนะคะว่าการที่ เอฟ บี ไอ บุกบ้านทรัมป์เนี่ยเพื่อยึดคืนเอกสารลับที่ทรัมป์เอาออกไปจากทำเนียบขาวค่ะ ทรัมป์ระบุว่าเป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด เป็นความยุติธรรมจอมปลอมและปลายทางนั้น อาจจะเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบกลับอย่างที่ไม่เคยมีผู้ใดพบเจอมาก่อนค่ะ ปัจจุบันหลายฝ่ายกำลังจับตาว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะประกาศตัวในการลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยหน้า หลังจากที่ในสมัยล่าสุดในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเขาแพ้การเลือกตั้งแต่อ้างว่าถูกโกงและปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้นั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ อย่างไรก็ตามที่ต้องจับตาต่อก็คือการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐที่ใกล้จะมีขึ้นในไม่กี่เดือนนี้ โดยจะมีการลงคะแนนแล้วค่ะในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ การเลือกตั้งกลางเทอมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่น่าจับตาไม่แพ้กับการเลือกตั้งใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม คือการเลือกตั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาการเลือกตั้งทั่วไปที่เขาจะเลือกทุกตำแหน่งในช่วงเดียวกันเนี่ยจะมีขึ้นทุกๆสี่ปีใช่ไหมคะ แต่การเลือกตั้งในช่วงสองปีเนี่ยในระหว่างสี่ปีเขาเรียกกันว่าการเลือกตั้งกลางเทอมค่ะ เพราะว่าเป็นการเป็นช่วงที่สสครึ่งสภาของเขาอะจะหมดวาระลงเออสสทั้งสภาของเขาเนี่ยนะคะจะไม่หมดวาระในเวลาพร้อมกันค่ะ แต่ว่าจะมี หมดวาระทุกๆสองปีค่ะ แล้วก็ต้องเลือกใหม่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็มองว่าเป็นช่วงในการเช็คคะแนนเสียงของรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะว่าผ่านไปแล้วสองปี ผ่านไปแล้วครึ่งเทอม ทำงานเป็นยังไงบ้าง ประชาชนชอบใจไหม ถ้าเกิดว่าประชาชนชอบใจเนี่ย คะแนนสสก็มีแนวโน้มที่จะคงเท่าเดิมนะคะ หรือว่าเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยเลือกพรรคอื่น พรรคฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็น่าจะเป็นสัญญาณแล้วค่ะว่าอาจจะบริหารผิดพลาดไปอะไรหรือเปล่าค่ะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้